สวัสดีค่ะ เราใช้กันอยู่แทบทุกวันเลยนะคะ ตามห้างสรรพสินค้า ตามสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย แต่เคยสงสัยไหมคะว่าไอ้เจ้าบันไดเลื่อนเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันดูค่ะ จากไอเดียแรก ๆ เลย จนมาเป็นสิ่งที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากบทความเรื่องประวัติบันไดเลื่อนโดยตรงเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องราวที่จริง ๆ แล้วน่าสนใจกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มีทั้งคนคิด มีคนสร้างขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็มีคนมาต่อยอดอีก กว่าจะเป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นจริง ๆ เนี่ยต้องย้อนไปไกลเหมือนกันนะคะ ปี 1859 นู่นเลย มีนักประดิษฐ์คนหนึ่งค่ะ ชื่อนาธาน เอเมส เขาจดสิทธิบัตรสิ่งที่เรียกว่า revolving stairs บันไดหมุนเวียน
อืมบันไดหมุนเวียน
ตามแบบที่เขาวาดไว้นะคะ คือจะใช้พลังไอน้ำในการขับเคลื่อน
โห พลังไอน้ำเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นแค่แนวคิดนะคะ ไม่ได้มีการสร้างขึ้นมาจริง ๆ
ก็คือเป็นไอเดียอยู่บนกระดาษเท่านั้นเอง แต่ก็น่าสนใจนะครับว่ามีการคิดเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่กว่าจะมีเครื่องที่แบบใช้งานได้จริง ๆ นี่ต้องรออีกหลายสิบปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จนกระทั่งปี 1891 ค่ะ มีวิศวกรชื่อเจสซี่ เรโน เขาเป็นคนสร้างเครื่องที่ใช้งานได้จริงสำเร็จเป็นเครื่องแรก
มาแล้วเครื่องแรก
แต่ว่าหน้าตาเครื่องของเขาเนี่ย มันไม่เหมือนบันไดเลื่อนที่เราใช้กันตอนนี้นะคะ คือต้องนึกภาพตามนะคะ มันไม่ใช่ขั้นบันไดค่ะ แต่เป็นเหมือนทางลาดเอียงๆเคลื่อนที่ได้
อ๋อ เป็นทางลาด
ใช่ค่ะ คล้ายๆ สายพานแล้วก็มีแผ่นไม้ขวางๆให้เราเหยียบยืน แล้วมันก็จะค่อยๆเลื่อนเราขึ้นไปอ่ะ
ครับครับนึกภาพออกเลย แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ คือเครื่องของเรโน่เนี่ย ตอนที่เปิดตัวครั้งแรกสุดเลย เมื่อปี 1895 มันไม่ได้ไปอยู่ในห้างหรืออาคารสำนักงานที่ไหนเลยนะ
อ้าวเหรอคะ แล้วไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
มันไปโผล่ในฐานะเครื่องเล่นครับ
เครื่องเล่น
ใช่ครับ เครื่องเล่นในสวนสนุกที่เกาะโคนีในนิวยอร์ก พาคนขึ้นไปสูงแค่ประมาณ2 เมตรกว่าๆเอง
อ๋อ จากเครื่องเล่นในสวนสนุกเนี่ยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย
ลองคิดดูสิครับ จากเครื่องเล่นวันนั้น กลายมาเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นมาก ๆ ในวันนี้ มันเป็นการเปลี่ยนสถานะที่น่าทึ่งมากจริง
จริงด้วยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเริ่มจากตรงนั้น แล้วรูปแบบขึ้นบันไดแบบที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ล่ะคะ มาตอนไหนเอ่ย
ๆ มาในช่วงเวลาใกล้ ๆ กันครับ มีอีกท่านหนึ่ง ชื่อจอร์จวีเลอร์
อืม
คนนี้แหละครับที่ออกแบบแล้วก็จดสิทธิบัตรบันไดเลื่อน ที่มีลักษณะเป็นขั้นบันไดแนวราบ ซึ่งอันนี้จะเริ่มใกล้เคียงกับที่เราเห็นในปัจจุบันมาก ๆ แล้ว
อ๋อ อ คุณวีเลอร์นี่เอง
แต่ว่าคนที่ทำให้มันแบบดังเปรี้ยงปร้างจริง ๆ คนที่ทำให้มันแพร่หลายเนี่ยคืออีกคนหนึ่งครับ ชื่อชาลซีเบอร์เกอร์
ซีเบอร์เกอร์เขาทำยังไงคะ ถึงทำให้มันดังขึ้นมาได้
คือซีเบอร์เกอร์เนี่ยเขามองเห็นศักยภาพของสิ่งนี้ครับ ก็เลยไปซื้อสิทธิบัตรของวีเลอร์มา เอามาพัฒนาต่อยอด แล้วก็ทำการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ๆ เลย ก็คือเขาขายสิทธิ์นี้ต่อให้กับบริษัท Otis Elevator
อ๋อ โอทิสที่ทำลิฟต์นั่นเอง
ใช่ครับ ตอนนั้น Otis นี่คือเจ้าตลาดลิฟต์อยู่แล้ว การไปจับมือกับ Otis เนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก แล้วก็เป็นซีเบอร์เกอร์นี่แหละครับ ที่เป็นคนบัญญัติศัพท์คำว่า escalator ขึ้นมาใช้เป็นครั้งแรก
อ๋อ คำว่า escalator มาจากเขานี่เอง
ใช่ครับ เขาผสมคำจากภาษาละตินคือคำว่า scala ที่แปลว่าขั้นบันได รวมกับคำว่า elevator ที่แปลว่า lift ก็เลยกลายเป็น escalator
การจับมือกับโอติสนี่เองสินะคะ ที่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
ถูกต้องครับ การที่โอติสเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตจำนวนมาก หรือทำให้มีบันไดเลื่อนเยอะขึ้นนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนสถานะจากของที่ดูแปลกใหม่ ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรมพื้นฐานที่คนเชื่อถือได้ แล้วพอโอติสเอาไปเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ที่งาน Paris Exposition ปี 1000 ซึ่งงานนั้นก็เปรียบเหมือนงานแสดงนวัตกรรมระดับโลกเลยตอนนั้นนะครับ มันก็เหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เทคโนโลยีบันไดเลื่อนเนี่ยมาแล้วนะ แล้วก็พร้อมใช้งานจริงแล้ว
แล้วจากตรงนั้นเทคโนโลยีนี้ก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะ มีข้อมูลบอกว่าบันไดเลื่อนชุดแรกเลยในประเทศไทยเนี่ยติดตั้งเมื่อปีพศ 2507
2507 ก็คือคศ 1964
ใช่ค่ะ ที่ห้างไทยไดมารูตรงราชประสงค์
โอ้โห ไทยไดมารู
สมัยนั้นคงเป็นอะไรที่แบบฮือฮามากๆเลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจสุดๆ
แน่นอนครับ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย ความซีวิไลซ์ในยุคนั้นเลยทีเดียว ใครๆ ก็คงอยากไปลองใช้
จริงค่ะ แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ สรุปสั้นๆ ก็คือ บันไดเลื่อนที่เราใช้กันจนชินตาในทุกวันนี้เนี่ย มันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเหมือนกันนะคะ เริ่มจากแนวคิดพลังไอน้ำที่ไม่ได้สร้างจริง มาเป็นเครื่องเล่นในสวนสนุกที่เป็นทางลาด แล้วก็พัฒนามาเป็นขั้นบันได แล้วสุดท้ายการร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัทใหญ่ก็ทำให้มันแพร่หลายไปทั่วโลก จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเมืองอย่างทุกวันนี้เลย
จริงด้วยนะครับ พอฟังแบบนี้แล้วมันก็ทำให้เราเห็นภาพเลยว่า เทคโนโลยีรอบๆตัวเราเนี่ยที่เราอาจจะมองว่ามันธรรมดาธรรมดา จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันอาจจะมีความซับซ้อน มีเรื่องราวการลองผิดลองถูก มีหัวคิดของคนหลายๆ คน กว่าจะมาเป็นความสะดวกสบายที่เราได้รับกันอยู่ทุกวันนี้
นั่นสิคะ มันทำให้เราอดคิดต่อไม่ได้เลยว่า นอกจากบันไดเลื่อนแล้วเนี่ย ยังมีสิ่งประดิษฐ์หรือว่าเทคโนโลยีอื่น ๆ อีกไหม ที่อยู่รอบ ๆ ตัวเรา ที่ดูเผิน ๆ มันก็เรียบง่ายดี แต่พอไปสืบค้นประวัติจริง ๆ อาจจะเจอเรื่องราวการเดินทางอันน่าทึ่งซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ
น่าคิดตามเลยครับ
ค่ะ ลองสังเกตสิ่งรอบตัวกันดูนะคะ ไม่แน่อาจจะเจอเรื่องสนุกสนุกๆซ่อนอยู่อีกก็ได้ค่ะ